JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคุณหนูเรียนรู้เลขค่ะ เรื่องรู้จักธนบัตรและเงินเหรียญ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูมุกจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเงินเหรียญค่ะ ในภาพนะคะก็คือเหรียญ1บาทนะคะ เหรียญ1บาทจะมีสีเงินนะคะแล้วก็จะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญอื่นนะคะ ต่อไปก็คือเหรียญ2บาทนะคะ เหรียญ2บาทจะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ1บาทนิดหน่อยนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะมีทั้งสีเงินและสีทองเหมือนในรูปเลยค่ะ ต่อไปคือเหรียญ5บาทนะคะ เหรียญ5บาทก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ จะใหญ่กว่าเหรียญบาทแล้วก็เหรียญ2บาทนะคะ มีสีเงินเหมือนในภาพเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปคือเหรียญ10บาทนะคะ เหรียญ10บาทจะมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะเด็กๆ เหรียญ10บาทนะคะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นสีทองค่ะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับธนบัตรนะคะ ในภาพก็คือธนบัตร 20 บาทค่ะ แบงค์20 จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีขนาดเล็กกว่าแบงค์อื่นๆค่ะ ต่อไปในภาพนะคะก็คือแบงค์50 ค่ะ แบงค์50 บาทนะคะ จะเป็นแบงค์สีฟ้านะคะ เด็กๆ เหมือนในรูปเลยค่ะ จะมีขนาดใหญ่กว่าแบงค์50 นิดหน่อยนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นธนบัตรแบงค์100 บาทนะคะ ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ เขาเรียกว่าแบงค์ร้อยค่ะ ต่อไปคือธนบัตรแบงค์500 บาทนะคะ ก็จะมีสีม่วงเหมือนในภาพเลยนะคะ เด็กๆ เขาเรียกว่าธนบัตรแบงค์500ค่ะ สุดท้ายนะคะ ธนบัตรแบงค์สุดท้ายนะคะ เรียกว่าธนบัตรแบงค์พันค่ะ แบงค์พันจะมีสีเทาแล้วก็จะเป็นธนบัตรที่มีขนาดใหญ่กว่าแบงค์อื่นๆนะคะ
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับธนบัตรแล้วก็เหรียญไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหนังสือกันนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมานะคะ หน้าตาแบบในคลิปวิดีโอเลยค่ะ หน้าปกสีขาวนะคะ หยิบหนังสือคุณหนู เรียนรู้เลขนะคะ หน้าปกสีขาวค่ะเด็กๆ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบเจอหรือยังคะ หนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆเปิดเลยค่ะ เปิดมาหน้าที่ 58 นะคะ แบบในคลิปวิดีโอเลยค่ะ เปิดมาหน้าที่ 58 นะคะ หนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขค่ะ เปิดมาหน้าที่ 58 นะคะ เด็กๆ หน้าที่ 58 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 58 เขาให้เด็กๆทำความรู้จักกับธนบัตรและเงินเหรียญ เมื่อสักครู่เราได้ทำความรู้จักกับธนบัตรและเงินเหรียญกันไปแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายนะคะ สร้างความคุ้นเคยกับธนบัตรและเงินเหรียญชนิดต่างๆ เงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆต้องเรียนรู้เกี่ยวกับธนบัตรและเงินเหรียญนะคะ เวลาที่เราไปซื้อของเราจะได้ใช้จ่ายอย่างถูกต้องนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ธนบัตรที่ฉันรู้จัก เมื่อสักครู่ครูมุกได้สอนไปแล้ว ธนบัตรมีกี่แบงค์คะ มีหลายแบงค์เลยใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันที่แบงค์แรกเลยค่ะ ธนบัตรอะไรเอ่ยที่มีสีเขียวๆคะเด็กๆ แบงค์อะไรคะ แบงค์20นั่นเองค่ะ ใช่แล้วให้เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ เราจะมาเขียนธนบัตรที่เรารู้จักกันนะคะ แบงค์20นะคะ 20 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบงค์สีเขียวใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆเอาเงินมาโรงเรียนกันทุกวันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ ต่อไปแบงค์20ผ่านไปแล้ว ต่อไปแบงค์อะไรเอ่ยที่เป็นสีฟ้าฟ้าแบงค์อะไรคะ แบงค์50 บาทนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเติมลงไปค่ะ เรียบร้อยไหมคะ มีแบงค์20แบงค์50แล้วต่อไปแบงค์อะไรเอ่ยสีแดงแดง แบงค์อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แบงค์ร้อยนั่นเองค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ต่อไป แบงค์มีแบงค์20สีเขียวแล้ว แบงค์50สีฟ้า แบงค์ร้อยสีแดง ต่อไปแบงค์อะไรคะ สีม่วงม่วง แบงค์อะไรเอ่ย แบงค์500ค่ะ ให้เด็กๆเติมลงไปนะคะ500 บาท ธนบัตรที่เรารู้จักนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้สอนไปแล้ว และเด็กๆก็ได้ดูภาพของธนบัตรไปแล้วนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ต่อไปค่ะ เราก็ได้วาดธนบัตรลงไปแล้ว ต่อไปเงินเหรียญที่ฉันรู้จักนี่ค่ะ เขามีวงกลมมาให้เลย เราจะเริ่มจากวงกลมวงแรกค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าเขามีขนาดเล็กที่สุด ถ้ามีขนาดเล็กที่สุดต้องเป็นเหรียญอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือเหรียญ1บาทนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเติมเลข1ลงไปเลยนะคะ เหรียญบาทจะมีขนาดเล็กที่สุดเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเหรียญ1บาทแล้ว เหรียญอะไรคะที่มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ1บาทขึ้นมานิดนึงค่ะ คิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกเหรียญอะไรคะเด็กๆ เหรียญ2บาทใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเติมเลข2ลงไปค่ะ เรียบร้อยไหมคะ เหรียญ2บาท ต่อไปเหรียญอะไรคะที่มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ2บาท ก็คือเหรียญ5นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเติมเลข5ลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เหรียญ5แล้วก็เหรียญอะไรคะ เหรียญ5แล้วก็เหรียญ10นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญของเราก็จะมีเหรียญ1บาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่59ค่ะ หน้าที่59นะคะ วาดรูปเงินเหรียญที่พอจะซื้อของได้ เขาให้วาดรูปเงินเหรียญที่พอจะซื้อของได้ อย่างที่เราทราบกันนะคะ เด็กๆ เหรียญบาทก็จะมีค่าน้อยที่สุด เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเหรียญ2บาท แล้วก็เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทนะคะ เราจะเรียงตามจำนวนเลยนะคะ เรามาดูภาพที่1ค่ะ ภาพที่1คืออะไรคะ คือดินสอใช่ไหมคะ เขาบอกว่าดินสอราคา2บาท ดินสอราคา2บาท เรามาดูเหรียญสิ เหรียญ1บาทจะใช้ซื้อดินสอ2บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เหรียญ1บาทใช้ซื้อดินสอ2บาทไม่ได้ ต่อมาเป็นเหรียญอะไรคะ เหรียญ2บาท แล้วราคาดินสอในภาพกี่บาทคะ2บาทเหมือนกันใช่ไหมคะแสดงว่าเหรียญ2บาทใช้ซื้อดินสอแท่งนี้ได้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปเหรียญ2บาทลงไปเลยค่ะ เหรียญ2บาทจะมีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขียนเลข2ค่ะ ให้เรารู้ว่านี่คือเหรียญ2บาทนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ต่อมา นี่ค่ะ อะไรเอ่ย น่าจะเป็นลูกชิ้นนะคะ ไม้ลูกชิ้นเห็นไหมคะ ฮอทดอก เด็กๆดูซิ ราคากี่บาท เขาบอกว่าราคา3บาท เดี๋ยวเรากลับมาดูเหรียญกัน เหรียญแรกคือเหรียญ1บาท เราสามารถซื้อลูกชิ้น3บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ ต่อมาเหรียญ2บาทจะซื้อลูกชิ้น3บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกชิ้น3บาท ต่อมาเหรียญ5บาทซื้อลูกชิ้น3บาทได้ไหมคะ ซื้อได้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดเหรียญ5ลงไปค่ะ เหรียญ5ต้องมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ2บาทนะคะ แล้วก็วงกลม แล้วก็เขียนเลข5ลงไปค่ะ เหรียญ5บาทสามารถซื้อลูกชิ้นราคา3บาทได้นะคะ เด็กๆ ต่อมา หนังสือนิทานเด็กๆเห็นไหมคะหนังสือนิทานเขาบอกว่าราคา5 บาทหนังสือนิทานราคา5 บาทเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกัน1 บาทซื้อนิทาน5 บาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะเหรียญ2 บาทซื้อนิทาน5 บาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะต่อมาเหรียญ5 บาทซื้อนิทาน5 บาทได้ไหมคะ ซื้อได้พอดีเลยแล้วก็ไม่ได้เงินทอนนะคะเพราะว่ามีค่า5 บาทเท่ากันให้เด็กๆวาดเหรียญ5ลงไปเลยค่ะ วาดหรือยังเอ่ย ต่อมานะคะ รูปอะไรเอ่ยรูปไอศครีมนะคะเด็กๆเขาบอกว่าไอศครีมราคา10 บาท ไอศครีมราคา10 บาทนะคะเรามาดูเหรียญกันว่าเราจะใช้เหรียญอะไรเหรียญ1 บาทซื้อไอศครีม10 บาทได้ไหมคะไม่ได้เหรียญ2 บาทซื้อไอศครีม10 บาทได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะต่อไปเหรียญ5 บาทซื้อไอศครีม10 บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะต่อมาสุดท้ายเหรียญ10 บาทซื้อไอศครีม10 บาทได้ไหมคะได้พอดีเลยแล้วก็จะไม่ได้เงินทอนนะคะ ให้เด็กๆวาดเหรียญ10 บาทลงไปค่ะเหรียญ10 บาทก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะลูก วาดหรือยังเอ่ย วาดเหรียญ10 บาทลงไปนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วต่อมาข้อสุดท้ายค่ะนม1กล่องนะคะราคา6 บาทนะคะลูกนม1กล่องราคา6 บาทเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะคะเหรียญ1บาทซื้อนม6 บาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะเหรียญ2 บาทซื้อนม6 บาทได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต่อมาเหรียญ5 บาทซื้อนม6 บาทได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต่อมาเหรียญ10 บาทซื้อนม6 บาทได้ไหมคะได้ค่ะเพราะว่าเหรียญ10มีค่ามากกว่า6 บาทนะคะถ้าเราจ่ายเหรียญ10ไปเราก็จะได้เงินทอนนะคะให้เด็กๆวาดเหรียญ10ลงไปค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะ นี่นะคะหน้าต่อไปก็คือหน้านี้ค่ะหน้าที่60ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆวาดรูปเงินเหรียญที่เท่ากับจำนวนเงินที่กำหนดให้ อีกหนึ่งรอบนะคะ วาดรูปเงินเหรียญเท่ากับ จำนวนเงินที่กำหนดให้ เรามาดู ภาพแรกช่องแรกนะคะ เขากำหนดอะไรมาคะลูก แบงค์อะไรคะ แบงค์20ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าแบงค์20เนี่ยจะมีเหรียญอะไรบ้างที่เท่ากับแบงค์20ก็จะมีเหรียญ12เหรียญนั่นเองค่ะ เหรียญ12เหรียญก็จะเท่ากับแบงค์20 1แบงค์นะคะ ให้เด็กๆวาดเหรียญ10ลงไป2เหรียญค่ะ หรือบางคนจะวาดเหรียญ5 4เหรียญก็ได้นะคะ เหรียญ5 4เหรียญก็มีค่าเท่ากับ20เหมือนกันค่ะเด็กๆ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เหรียญอะไรลูก เหรียญ10บาทใช่ไหมคะ เหรียญ10บาทจะมีค่าเท่ากับอะไรคะ ใครรู้ช่วยครูมุกคิดหน่อยสิ เหรียญ10บาทก็จะมีค่าเท่ากับเหรียญ5 2เหรียญค่ะ เหรียญ5 2เหรียญรวมกันก็จะได้เท่ากับ10บาทนะคะ ให้เด็กๆวาดเหรียญ5ลงไปค่ะ เหรียญ5 2เหรียญก็จะเท่ากับ10บาทนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ ต่อมา ข้อต่อมานะคะ เขากำหนดเหรียญอะไรมาคะ เขากำหนดเหรียญ2บาทมาใช่ไหมคะลูก เหรียญ2บาทก็จะเท่ากับอะไรคะ เหรียญ2บาทก็จะเท่ากับ เหรียญ1บาท2เหรียญนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆวาดเหรียญ1บาท2เหรียญนะคะ เหรียญ1บาทก็จะมีขนาดเล็กนะคะ เหรียญ1บาท2เหรียญก็จะเท่ากับเหรียญ2บาทนะคะเด็กๆ เรียบร้อยไหมคะ ต่อมาข้อสุดท้ายเหรียญเขากำหนดอะไรมาคะเขากำหนดเหรียญ5บาทมาเราจะมาช่วยกันคิดสิว่าเหรียญ5บาทเนี่ยจะเท่ากับเหรียญอื่นกี่เหรียญ ก็จะเท่ากับเหรียญบาท5เหรียญนั่นเองค่ะให้เด็กๆวาดเหรียญบาท5เหรียญลงไปนะคะ ต่อไปก็จะวาดเหรียญบาทเหรียญที่2นะคะ ต่อไปเหรียญบาทเหรียญที่3ค่ะ ต่อไปเหรียญบาทเหรียญที่4นะคะ สุดท้ายเหรียญบาทเหรียญที่5ค่ะ นี่ค่ะเหรียญบาท5เหรียญก็จะเท่ากับเหรียญ5บาท1เหรียญนะคะ เราก็ทำแบบฝึกหัดกันมาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเกี่ยวกับการใช้ธนบัตรและเหรียญนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ